นมัสการหลวงปู่
โอ้หลวงปู่ว่าแล้วหลวงปู่ฝันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้
หลวงปู่ถูกไหมถูกใช่ไหม
ไม่ถูกโยมหลวงปู่ซื้อถึงบนเจ็ดหนึ่งข้างล่างซื้อสิบหกมันว่ามันไม่มีศูนย์หรอกว่ามันจะมีเหนือหลวงปู่ก็คุยกับโยมอยู่
อ๋อ อ๋อ โห ดีใจจังเลยอ่ะ
หลวงปู่ว่าฝันเป็ดแต่ลอยน้ำมาเป็ดมันก็เป็นเจ็ดก็ได้เป็นเลขแปลไว้หนึ่งแปดเจ็ด
จ้ะ
เออตัดตัดซื้อเอาแล้วหนึ่งแปดเจ็ดสามตัวแล้วอัดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแปดเจ็ดข้างบนเนี่ยมันเป็นข้างบน ไอ้จะบกเน่าเนี่ย
อ๋อ
หาให้ปลูกเออจะบกเนี่ยมันเป็นหก มันเป็นหกแล้วจะบกเนี่ยมันหกแล้วก็มัน มีแต่ลูกเน่าเน่ามันคิดที่สองนั่นน่ะมันมัน เดือดข้างล่างมัน เน่ามันก็เป็นหนึ่งเออหนึ่งก็ศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์ว่าเนี่ย มันก็ถูก
มันถูกหลวงปู่ที่หลวงปู่ฝันเนี่ยมันถูกหมดเลยนะเพราะว่าที่แปลให้ไว้อะคือ เป็ดเน่าอะนะก็คือวันเนาไงวันเนาคือวันที่สิบสี่สงกรานต์ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะมันจะมีเลขสิบสี่เลขสิบเจ็ดใช่ไหมข้างบนน่ะแล้ว
เออ อ่า
เออแล้วแล้วเมื่อวานที่หลวงปู่พูดไว้อะว่าอ่า เหาเห็บอะ คนโยนเห็บอะเห็บอะเห็บมันก็คือมันจะอยู่กับหมาไงแล้วมันจะอยู่กับหมาเนาะเออเห็บ
เออ อ่า
มันก็ถูกอยู่แล้วมันก็เป็นหนึ่งหกก็ถูกแล้วแล้วก็เป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้เป็นหนึ่งสี่ก็ได้ได้หมดแหละ อืม
ยกถูกนะเนี่ยโยม
ถูกสิถูกทั้งสิบเจ็ดถูกทั้งหกหนึ่งวิ่ง ใช่พูดพูดโต๊ดอย่างเงี้ยถูกสิเพราะว่าเราเราแปลว่าจะต้องมีเลขสิบสี่ไงหลวงปู่วิ่งก็ได้พูดโต๊ดก็ถูกอืมร้อยก็ได้อย่างเงี้ยใช่
เออ
ถูกหมดแหละหลวงปู่อืมเพราะว่า
โอ้มี
เพราะว่าอ่า
มีตังอยู่ มีตังอยู่ห้าร้อยเลยไปซื้อถ้าแต่กลับก็กลัวจะมัน เออก็จะไม่มีเงินซื้ออะไรก็เลยเดี๋ยวไว้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวไว้ในตู้ร้อยก็เลยไปซื้อหนึ่งหกข้างล่างก็เจ็ดหนึ่งข้างบน
อ๋อ อ๋อ จ้ะเดี๋ยวหลวงหลวงปู่เดี๋ยวจะโอนตังให้นะเดี๋ยวจะโอนตังให้อ่าแล้วจะบอกว่า
ข้างนอกเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนเด้
ทำไม สี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ตรงสี่หนึ่งเจ็ดนะพอดีแม่ประทวนนะแม่ที่แม่ประทวนเผานะเผาวันที่สิบสี่นะแล้วแม่อายุเจ็ดสิบเอ็ดไง
อ เออ
อ่ามันก็เลยมันก็เลยนี่แหละคือ
หลวงปู่มั่นใจเลยก็ก็คุยกับโยมโยมก็คุยกับหลวงปู่หลวงปู่งวดนี้ใครซื้อหวยมีศูนย์ยักษ์กินได้หมดทุกตัวเราบอกเลย
ใช่ไม่มีหรอกอืม
ไม่มีหรอกศูนย์มันสุขผมบอกเลยพวกศูนย์แปดศูนย์อะไรไม่ต้องไปซื้อหรอกไม่ไม่เสียดายเงินมันไม่บอกหรอกศูนย์นี่นี่ไปสงสัย ใครไม่ซื้อหวยมีหนึ่งไม่ถูกหรอกผม โยมก็มีหนึ่งหลวงปู่ก็มีหนึ่ง
ใช่ ใช่หลวงปู่บอกเออว่ามี
มีหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ว่ามันไม่มีหรอกศูนย์หลวงปู่ว่าโยมก็ว่ามีหนึ่งหลวงปู่ว่ามันมันจะมีหนึ่งหวยอ่ะ
อืม
ยังไงมันก็ต้องมีหนึ่ง
อืม
เออ แต่หนึ่งห้าเนี่ยจะไม่ใช่หลวงปู่ว่าเนี่ยเพราะว่าหวยประจำวันมันไม่มีห้าหนึ่งสี่ก็คือเพราะว่าสี่เนี่ยมันเป็นหวยประจำวันมันเหมือนกัน
อืม
เนี่ย มันจะเป็นมันหกกับเจ็ดก็ใช่เนี่ยเก้าไม่มี
ใช่ ใช่เพราะว่าที่
เก้า
ที่ที่บอกไว้ไงว่ามันจะต้องหวยเกี่ยวกับวันเข้าพรรษามันคือวันที่สิบสี่นะแล้วก็มันก็คือวันเนาวันเน่าก็คือวันที่สิบสี่เหมือนกันสิบสี่สงกรานต์ไง ที่หลวงปู่ฝันอะเป็ดเน่าอะไรเงี้ยมันมันเป็นปริศนามันเป็นปรัชญาไง ใช่หมดเลยเห็บก็คือหมาหมาก็คือหกไงแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยวันเนี้ยเนาะมันเป็นวันอ่าลูกเสือไงวันรัชกาลที่หกไงนะมันก็เลยจะต้องออกหนึ่งหกหกหนึ่งถูกต้องแล้ว
เออ เออ โอ้โยมก็แปลแม่นเหมือนกันแต่หลวงปู่ก็แปลแม่นอยู่แต่หลวงปู่ซื้อ
อืม
ซื้อสิบหกถ้าไปจะไปกลับหกหนึ่งก็ก็กลับกลับห้าสิบบาทเว้ย เอาตัวละห้าสิบบาทหลวงปู่อยากซื้อตัวละร้อยมันมันไม่ใช่เอาเก็บไว้กว่าร้อยหนึ่งไว้จะซื้อกาแฟพอดีก็เออเผื่อ เอฟ ซี ถูกเขาอาจจะมีคนใจบุญทุนทานนะ ใช่ไปก็บอกจะรอมัน เลขสามตัวข้างบนเนี่ยหนึ่งเจ็ดแปดตัดซื้อเอาเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแปดเจ็ดหลวงปู่ว่าถูก ข้างบนนะโยมระวังบอกนะเนี่ยซื้อสามตัวนี่แหละ
จ้ะ ใช่
ตัวละสิบบาทสิบบาทก็ว่ากันไปแล้วแต่ญาติโยมไอ้ถ้าข้างล่างเนี่ยมันจะมีหกหลวงปู่ว่าอยู่
อืมมันต้องเป็นหกอยู่แล้วใช
ก็มีหกแน่นอน ก็มีหกแน่นอนเออ
่ โอ้โห
มันก็ ที่โยม แล้วเนี่ยแปลเก่งนะถูกเนี่ยไอ้ว่าแปลแบบว่า
เอ้า แปลวิชาการ
มั่นใจว่า เนี่ย
หลวงปู่มันความจริงนะหลวงปู่หวยเนี่ยมันคือวิชาการแท้ๆเลยนะสำหรับดรแต๋วเนี่ยมันคือวิชาการถ้าใครมีความรู้นะมันใช้ได้หมดเลยนะอย่างเช่น ฝันของอาจารย์นิวตันน่ะที่เขาบอกว่าเออเธอจะต้องไปเอาบัตรคิวมาก่อนนะถ้ามีบัตรคิวอะเธอจะชนะแล้วถ้าเราเอาภาษาอังกฤษมาตั้งนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q แล้วตกที่เลขสิบเจ็ดนะไอ้ตัว Q อ่ะ อ่ะมันก็ใช่อ่ะมันก็หวยไงเออมันมีหลักวิชาการอยู่นะ
เออมันอาจจะคือว่าหลวงปู่ก็แปลแปลแบบแต่บ้านนอกนะมันก็ ใช้หลักการแปลแบบคนโบราณเนาะ
อืม
เออไม่ไม่ไม่ได้ใช้แบบโยมโยมแปลคือว่าแปลแบบคนโบราณแปลไป
ได้แบบนั้นก็ได้เพราะว่าอย่างเช่นหมามันก็คือหกอยู่แล้วนะแล้วทีนี้หมามันก็อยู่กับ เห็บไง <laughs> เหมือนปิงเหมือนกันปิงมันจะอยู่กับควายแต่ทีนี้เวลาฝันอะฝันว่าปิงเกาะเนี่ยมันต้องเป็นควายไงเพราะว่ามันจะต้องเป็นเลขสิบสี่ควายเพราะว่ามันจะเอาควายอะมาเกาะกับคนไม่ได้ไงควายเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมเขาก็เลยต้องอาศัยปิงอะมาเป็นตัวสื่อให้เราไปความฝัน
เออ
เออถ้าปิงอะก็คือควายเลยนะนึกถึงควายไปเลยนะเลขสิบสี่ เนี่ย
เออ
หวยหวยงวดเนี้ยคือเข้าพรรษาแล้วก็ออกพรรอ่าเข้าพรรษาแล้วก็วันครอบครัวไงวันที่สิบสี่นะวันครอบครัวก็คือวันสงกรานต์ก็คือวันเนาก็คือวันเน่าเนี่ยหลวงปู่ต้องแปลแบบนี้อย่างเงี้ย
อืม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนตังให้หลวง ปู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอนไปให้ค่ะนมัสการ
เจริญพรเจริญพร
นมัสการค่ะ
ดร.แต๋วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ถูกหวยทั้งล่างทั้งบนทั้งคู่โต๊ดเลยนะคะ ทั้งวิ่งเวิ่งอะไรถูกหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเวลาเราแปลความฝันแล้ว แล้วหวยมันเข้าเลขตามที่เราเราแปลความไว้อะอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็น เป็นเป็นความงดงามนะคะ เพราะว่าเราแปลความฝันไว้อะแล้วเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่เราแปลความไว้อะมามาใช้ได้นะคะ แล้ววิธีการเล่นหวยนะคะ มันก็มีหลายวิธีนะคะ ในการที่จะเอาเงินมาใช้อ่ะอ่าอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยมันจะต้องมีเลขสิบสี่อ่ามันจะต้องมีเลขสิบสี่มันจะต้องมีเลข สิบเจ็ดมันเพราะว่าวันที่มันเป็นวันอะไรอะ กลางปีอะที่ดร.แต๋วบอกว่ามันจะมีอ่าหกเดือนแรกกับหกเดือนหลัง แล้วก็มันจะเริ่มวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคมนะ มันวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมันจะเป็นวันลูกเสือแห่งชาติอ่าวันลูกเสือแห่งชาติก็คือเกี่ยวกับรัชกาลที่หกจะเกี่ยวกับรัชกาลที่หกนะแล้วก็หวยก็จะหวยก็จะมีเลขหกไงหวยมีเลขหกนะแล้วก็มีมีเลขหนึ่งนะแล้ววันประชากรนะคะวันประชากรก็คือวันที่สิบเอ็ดอ่ะอันนี้นะเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งนะวันประชากรโลกนะคะหรือไม่ก็เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งอันนี้นะคะวันประชากรโลกนะคะแล้วก็วันที่สิบสี่นะคะสิบสี่อ่าวันครอบครัวนะคะสิบสี่ เมษายนนะคะเป็นวันเนาวันเน่านะคะวันที่สิบสี่นะคะแล้วก็วันที่สิบสี่อ่ะสิบสี่ตรงนี้นะคะก็คือวันเข้าพรรษานะคะแล้ววันเข้าพรรษาก็คือเข้าพรรษาคือวันที่สิบสี่กรกฎาคมกรกฎาคมก็คือเดือนเจ็ดนะคะ โอ้ยมันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะมันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ โอ้ยนี่นี่มาอ่ะลอตเตอรี่ของดร.แต๋วนะสองแปดหกนะคะโถดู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 มันออกสองแปดเจ็ดดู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 แล้วสองสี่สองเนี่ยอ้าวดร.แต๋วเกิดวันที่ยี่สิบสองนะแล้วก็ทำงานสำนักที่ยี่สิบสี่โถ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 เนี่ยสำนักที่ยี่สิบสี่เลยนะคะเนี่ยอืมวายดูสิน่ารังเกียจจริงๆเลยหวยออกศูนย์ศูนย์สองเพราะว่า ทูบตะไคร่โถโถโถทูบตะไคร่โถโถโถดร.แต๋วก็เห็นแล้วนะว่าศูนย์ศูนย์สองนั่นแหละทูบตะไคร่นะแต่ดร.แต๋วก็จะบอกว่าฉันจะเอาเลขแปดไงอ่าเลขแปดก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนมอเตอร์ไซค์จักรยานไงโอ้ยโถทูบตะไคร่ของดร.แต๋วศูนย์ศูนย์สองโถโถโถ อ่าแล้วก็ปฏิทินนะคะปฏิทินที่วัด วัดเขาแก้วบ้านดร.แต๋วนะคะบ้านที่อยู่พยุหะนะคะปฏิทินออกอย่างนี้เลยนะคะปฏิทินที่เขาบอกก็คือเจ็ดหนึ่งสี่อ่าเจ็ดหนึ่งสี่นะคะปฏิทินดร.แต๋วก็เอาไว้ในในอ่ากลุ่มส่วนตัวนะคะกลุ่มคอร์สพลังจิตพิชิตเลขเด็ดนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปก็จะมีปฏิทินให้ดูอีกนะคะมีปฏิทินนะคะอืมและอันนี้ก็คือเลขที่ไป ทำบุญถวายไก่ที่วัดสัตทะเลนะคะได้ใบอนุโมทนาบัตรเลขที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกค่ะแล้วเมื่อเช้านะคะก็ซื้อตั๋ว ขึ้นรถตู้นะคะเพื่อจะมาขึ้นรถไฟฟ้า เมื่องวดที่แล้วก็ ได้บัตรเลขที่เก้าสองหวยก็ออกเก้าสองนะคะแล้วงวดนี้ดร.แต๋วก็คิดในใจว่าหวยมันจะต้องออกแน่เลยนะคะเพราะว่าดร.แต๋วได้เลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหกนะคะอ่ะหวยออกจริงๆเลยนะอ่ะหนึ่งหกหกหนึ่งอุ้ยดีใจจริงๆเลยนะคะแล้วอันนี้ก็คือเนี่ยวันเผาแม่นะคะแม่แม่ประทวนเผาวันที่สิบสี่แม่ประทวนอายุเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยอันนะอ่า แล้วเก้าแปดแปดเก้าก็เป็นเรื่องปกติเลยนะคะที่เขาจะต้องมีนะคะเขาจะต้องมีแต่เขาจะต้องเป็นผู้นำอ่ามันก็มีหลายเรื่องเลยนะคะอือหือก็คือสรุปแล้วแปลความฝันแล้ว ถูกใจนะคะถูกใจที่สามารถที่จะ หาเงินได้นะคะหาเงินจากการแปลความฝันของตัวเองนะคะโดยใช้หลักวิชาการนี่แหละค่ะเพราะว่าความฝันเนี่ยมันเป็นหลักวิชาการดร.แต๋วว่าบอกแล้วไงว่าเป็นเป็นหลักวิชาการอ่ะอย่างเช่นบัตรคิวนะคะอ่ะเธอต้องไปรับบัตรคิววิธีหาบัตรคิวก็คือ A B C D F G H I J K L M N O P Q ค่ะ Q ก็คือสิบเจ็ดแล้วเลขสิบเจ็ดเนี่ยก็จะไปตรงกับวัน ท่านมีชัยอ่าท่านมีชัยวีระไวทยะนะคะที่ท่านเป็นคนรณรงค์ในเรื่องของ รณรงค์ในเรื่องของการคุมกำเนิดนะคะการคุมกำเนิดนี่นี่นะคะที่ดร.แต๋วเคยบอกไว้ทุกในคลิปต่างๆนะคะก็จะบอกไว้ บอกไว้หมดแหละเพราะว่าดร.แต๋วเวลา ทำคลิปอ่ะก็จะต้องมีหลักฐานในการในการทำนะคะต้องมีหลักฐานต้องมีการศึกษานะคะมีการศึกษาแล้วก็มีการโยงเลขไว้นะคะแล้วไอ้เลขสองห้าแปดนะมันออกไปแล้วดร.แต๋ว เคยแปลความฝันไว้ว่าหวยจะต้องออกสองห้าแปดแต่พอดีหวยเรามันเอาไปกินซะก่อนไงพอเอาไปกินซะก่อนเราก็เลยจะต้องหาเราก็เลยจะต้องหาเลขใหม่เนาะอ่าแล้วทีนี้ไอ้ที่ดร.แต๋วบอกว่ามันจะเหมือนแบบยาคุมเหมือนปฏิทินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่เลยนะมันก็คือเลขสิบสี่อ่ามันไม่ใช่มันไม่ผิดเลยนะอืมแล้วดร.แต๋วก็บอกแล้วบอกอีกแล้วว่าหวยมันออกเมื่อปีที่แล้วออกห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดมันก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยการก่อตั้งอ่าสมาสมาคมพัฒนาประชากร ของท่านมีชัยวีระไวทยะเนาะแล้วทีนี้เราก็ได้เลขสิบเจ็ดเราก็ใครก็ไม่คิดหรอกเนาะอ่าใครก็ไม่คิดหรอกเนาะว่าหวยมันจะออกแบบนี้ไงแต่ อืมแต่ก็ใช้ได้แต่ก็ใช้ได้เพราะว่าถูกนะถูกถึงแม้ว่าจะซื้อตัวอื่นที่ผิดอะมากกว่านะแต่ก็ถูกไงถูกเป็นหมื่นเลยค่ะเป็นหมื่นๆเลยนะคะอืมสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะดร.แต๋วก็จะแปลความฝันเพื่อเอาตัวเองรอดนะคะให้ตัวเองรอดนะคะแล้วตัวเองก็สามารถที่จะนำความที่เราคิดอะ ที่เราคิดไว้อะมันใช้ได้ไงพอมันใช้ได้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะหาเงินให้กับตัวเองได้นะคะ